ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ชายแดนแม่อายเดือดอีกค่ะกองกำลังผาเมืองลาดตระเวนเจอกลุ่มติดอาวุธลั่นไกเปิดทางหนีเปิดฉากปะทะทหารไทยค่ะ เสียงปืนสนั่นดอยแม่อายค่ะทหารกองกำลังผาเมืองลาดตระเวนพบแก๊งแบกเป้ขนของกลางลอบเข้าไทยถูกยิงเปิดทางหนีจนต้องยิงตอบโต้ค่ะเบื้องต้นยึดของกลางได้4กระสอบไม่ต่ำกว่า 600,000 เม็ดค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 25 มีนาคม 2568 ค่ะกองกำลังผาเมืองได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านผ่านเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจึงได้จัดกำลังพลจากร้อยทหารพราน3206ค่ะไปทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจอย่างเข้มงวดค่ะกระทั่งเวลา 7:20 น.ค่ะขณะที่ชุดลาดตระเวนค่ะไปถึงบริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านหลายอายหมู่ 9 ตำบลแม่อายอำเภอแม่อายนะก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 3-5 คนค่ะสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงไว้ด้านหลังเดินผ่านเข้ามาในฝั่งไทยค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้แซงตัวเพื่อขอตรวจค้นค่ะแต่ปรากฏว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนค่ะจนเกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีนะสิ้นเสียงอาวุธปืนค่ะพบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยค่ะจึงได้เข้าทำการตรวจสอบพบกระสอบฟางตกอยู่ 4 ใบค่ะภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าใบละประมาณ 150,000 เม็ดค่ะรวมของกลางทั้งหมดประมาณ 600,000 เม็ดนะจึงได้ยึดไว้เป็นของกลางและนำส่งสภ.แม่อายดำเนินคดีต่อไปนะคะทั้งนี้ล่าสุดค่ะพันเอกไพรัตน์ศรีชัยวานค่ะผู้บังคับกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ค่ะซึ่งพันเอกเดชาธรสายหยุดรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพนายสมภพหน่อแก้วนะปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่อายค่ะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ปะทะนะซึ่งย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะมีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพันเอกมีชัยนิลศาสตร์ค่ะรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนะได้เดินทางเข้าพื้นที่ตรวจสอบกรณีหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพพบเบาะแสว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านผ่านเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบนะซึ่งเย็นวันนั้นเนี่ยนะคะจึงจัดกำลังพลหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังผาเมืองจำนวน 1 ชุดค่ะปฏิบัติการนะออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆบริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านป่าโหลตำบลแม่สาวนะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจนกระทั่งเวลา 17:03 น.ค่ะก็ตรวจพบนะกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 3-5 คนเช่นเดียวกันนะสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงไว้ด้านหลังค่ะเดินผ่านเข้ามาในพื้นที่วางกำลังค่ะจึงแสดงตัวเพื่อเข้าตรวจค้นนะคะแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ก่อนค่ะจึงเกิดการปะทะกันประมาณ 30 นาทีเลยทีเดียวนะในวันนั้นนะคะซึ่งผลการปะทะค่ะทำให้10 เอกณัฐวุฒิปุกคามค่ะตำแหน่งในสนามค่ะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานส่วนสกัดกั้นนบยส35ค่ะตำแหน่งปกติหัวหน้าชุดยิงนะร้อยอวบร12,002ค่ะได้รับบาดเจ็บสะเก็ดหินบริเวณใบหน้าด้านซ้ายนะนำตัวส่งโรงพยาบาลฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะต่อมาหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังผาเมืองค่ะจึงได้วางกำลังเพิ่มเติมในพื้นที่ใกล้เคียงพื้นที่ปะทะจำนวน1ชุดปฏิบัติการค่ะแล้วก็กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่3จำนวน2ชุดปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุตรวจพบกลุ่มขบวนการยาเสพติดเสียชีวิตจำนวน2ศพค่ะได้ตรวจยึดกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน2กระสอบกระสอบที่1ค่ะบรรจุยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ดค่ะกระสอบที่2นะบรรจุจำนวน 80,000 เม็ดค่ะรวมทั้งสิ้น 280,000 เม็ดนะแล้วก็ฝิ่นดิบนะจำนวน3ก้อนน้ำหนักก้อนละ 1.6 กิโลกรัมรวมน้ำหนักประมาณ 4.8 กิโลกรัมค่ะแล้วก็ยังมีอาวุธปืนยาวลูกซองไทยประดิษฐ์1กระบอกค่ะแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่อายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ